เริ่มต้นที่ป่าใหญ่ ในหมู่บ้านเล็กๆ กลางป่าใหญ่ มีตำนานเล่าขานว่ามีวิญญาณผีสิงอยู่ในป่าแห่งนั้น ทุกครั้งที่มีคนเข้าไปในป่าลึกเพื่อหาเห็ด พวกเขามักไม่กลับมาอีกเลยชาวบ้านเรียกป่านั้นว่า ป่าผีสิง ความเชื่อเรื่องผีป่านี้เป็นที่รู้กันทั่วในหมู่บ้าน และเป็นเหตุให้ไม่มีใครกล้าเข้าไปในป่าแห่งนั้นยกเว้นในกรณีที่จำเป็นจริงๆ วันหนึ่ง กลุ่มเพื่อนสามคน ประกอบด้วย จิต มะลิและสมชาย ตัดสินใจจะเข้าไปเก็บเห็ดในป่านั้น พวกเขาเป็นเพื่อนสนิทกันมาตั้งแต่เด็ก และเชื่อมั่นว่าตำนานผีป่าคงเป็นเพียงเรื่องเล่าที่ผู้เฒ่าผู้แก่ใช้ขู่เด็กๆ ไม่ให้เข้าไปในป่า พวกเขาวางแผนจะพิสูจน์ว่าป่าแห่งนั้นไม่มีอะไรน่ากลัวจริงๆ พวกเราจะไปถึงทุ่งเห็ดเร็วๆนี้นะ จิตพูดพร้อมกับถือมีดและตะกร้าเตรียมพร้อมที่จะเก็บเห็ด อย่าลืมนะว่าเราต้องกลับก่อนค่ำ เพราะว่าตอนกลางคืนเราคงหาเส้นทางกลับไม่เจอ เพื่อนทั้งสามคนหัวเราะและเริ่มต้นเดินทางเข้าไปในป่าทิวทัศน์รอบๆ เปลี่ยนจากแสงสว่างเป็นความมืดมนของป่าที่หนาทึบ แต่พวกเขายังมุ่งมั่นที่จะเก็บเห็ดมากมายกลับไป พวกเขาเดินผ่านต้นไม้สูงและหนาแน่น เสียงนกร้องและสัตว์เล็กๆทำให้บรรยากาศดูน่ากลัวน้อยลง พวกเขาพยายามไม่ใส่ใจเสียงกรอบแกรบของใบไม้และกิ่งไม้ที่ร่วงหล่นตามทาง เมื่อเดินลึกเข้าไปสักพัก พวกเขาเริ่มเห็นทุ่งเห็ดใหญ่ที่สวยงาม ทุ่งเห็ดนี้เต็มไปด้วยเห็ดหลากหลายสีสันและขนาด เพื่อนทั้งสามคนตื่นเต้นและรีบเก็บเห็ดอย่างมีความสุขจิตและสมชายแข่งกันว่าใครจะเก็บเห็ดได้มากกว่ากัน ในขณะที่มะลิเลือกเก็บเห็ดที่สวยงามที่สุด เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วท้องฟ้าเริ่มเปลี่ยนสีพระอาทิตย์คล้อยต่ำลงจนเกือบจะลับขอบฟ้า แต่เพื่อนๆยังคงมัวเก็บเห็ดจนลืมเวลา จู่ๆจิตก็รู้สึกถึงความเงียบที่ผิดปกติไม่มีเสียงนกหรือสัตว์เล็กๆอีกต่อไปมีเพียงเสียงลมพัดผ่านใบไม้ที่แห้งกรอบทำให้เขารู้สึกไม่สบายใจเราควรจะกลับกันได้แล้ว จิตเตือนเพื่อนๆเพราะว่าตอนกลางคืนเราคงหาเส้นทางกลับไม่เจอ แต่ในขณะที่พวกเขากำลังจะออกจากทุ่งเห็ด มาลิก็พบกับสิ่งที่ดูแปลกตามันเป็นศิลปะโบราณที่สลักอยู่บนหิน ซึ่งมีลักษณะเหมือนเครื่องรางมีลายเส้นซับซ้อนและดูเก่าแก่ พวกเขาตัดสินใจนำเครื่องรางนั้นติดตัวกลับไปด้วย แม้ว่าจิตจะรู้สึกไม่สบายใจเกี่ยวกับการนำสิ่งของแปลกปลอมออกจากป่า พวกเขาไม่รู้เลยว่าการตัดสินใจครั้งนี้จะนำพาพวกเขาไปสู่ประสบการณ์ที่น่ากลัวที่สุดในชีวิต การค้นพบที่น่าสะพรึง หลังจากเดินลึกเข้าไปในป่าเพียงไม่กี่ชั่วโมงเพื่อนๆทั้งสามคนก็มาถึงทุ่งเห็ดใหญ่ที่สวยงามตระการตา มันเป็นทุ่งเห็ดที่เต็มไปด้วยเห็ดหลากหลายสีสัน และขนาดที่ขึ้นอยู่เต็มไปหมด ทั้งจิต มะลิและสมชายต่างตื่นเต้น และเริ่มเก็บเห็ดอย่างมีความสุข โดยไม่ทันสังเกตว่าท้องฟ้าเริ่มเปลี่ยนสี จิตวางตะกร้าเห็ดที่เต็มไปด้วยเห็ดสีสันสดใสไว้ข้างตัว และนั่งลงบนพื้นหญ้า เห็ดเยอะขนาดนี้ พวกเราคงจะกลับไปพร้อมกับเห็ดเต็มตะกร้าแน่ๆ เขาพูดด้วยรอยยิ้มกว้าง มาลิที่กำลังเก็บเห็ดสีแดงสดหัวเราะและตอบว่าใช่แล้วจิต แต่เราอย่าลืมว่ายังต้องเดินกลับไปอีกนะ ทางเดินกลับน่าจะมืดแล้ว แต่ความตื่นเต้นในการเก็บเห็ดทำให้พวกเขาลืมเวลาที่ล่วงเลยไปอย่างรวดเร็วท้องฟ้าเริ่มคล้อยตามพระอาทิตย์เริ่มลับขอบฟ้า และความมืดเริ่มคืบคลานเข้ามาพวกเขาเริ่มรู้สึกว่ามีบางอย่างไม่ถูกต้อง เสียงลมพัดผ่านใบไม้แห้งทำให้เกิดเสียงกรอบแกรบและบรรยากาศที่เคยอบอุ่นก็เปลี่ยนเป็นเย็นเฉียบและเงียบสงัด เสียงของสัตว์เล็กๆที่เคยได้ยินก็หายไป เหลือเพียงเสียงลมพัดเบาๆที่ฟังดูเหมือนเสียงกระซิบของใครบางคน จิตเริ่มรู้สึกหวาดกลัวและบอกให้เพื่อนๆกลับบ้านกันเถอะ พวกเราควรจะกลับกันได้แล้วก่อนที่มันจะมืดสนิท เขากล่าวด้วยน้ำเสียงที่เริ่มกังวล ขณะที่พวกเขากำลังจะออกจากทุ่งเห็ด มาลิก็พบกับสิ่งที่ดูแปลกตามันเป็นศิลปะโบราณที่สลักอยู่บนหิน ซึ่งมีลักษณะเหมือนเครื่องรางมีลายเส้นซับซ้อนและดูเก่าแก่ เครื่องรางนี้ทำให้มาลิรู้สึกทึ่งและตัดสินใจที่จะนำมันกลับไปด้วย แม้ว่าจิตจะรู้สึกไม่สบายใจเกี่ยวกับการนำสิ่งของแปลกปลอมออกจากป่า มะลิ ฉันไม่คิดว่าเราควรจะเอามันไปนะ จิตเตือนมันอาจจะเป็นของศักดิ์สิทธิ์หรือมีความสำคัญกับที่นี่ แต่ความอยากรู้อยากเห็นของมะลิทำให้เธอไม่สนใจคำเตือนนั้น เธอหยิบเครื่องรางขึ้นมาและเก็บไว้ในกระเป๋า จากนั้นทั้งสามคนก็เริ่มเดินกลับทางเดิมที่พวกเขามา แต่ขณะที่พวกเขาเดินกลับพวกเขาเริ่มรู้สึกเหมือนมีบางอย่างไม่ถูกต้อง ทุกย่างก้าวในป่ารู้สึกเหมือนมีสายตานับร้อยจ้องมอง พวกเขาเริ่มได้ยินเสียงแปลกๆ เสียงกรีดร้องเบาๆ ที่มาจากที่ไกลๆ ทำให้พวกเขารู้สึกหวาดกลัว สมชายหันกลับไปมองและเห็นเงาดำๆ ที่เคลื่อนไหวอยู่ในพุ่มไม้ พวกเรารีบวิ่งกลับกันเถอะเขาร้องบอกเพื่อนๆ ด้วยความตื่นตระหนก ทั้งสามคนวิ่งอย่างรวดเร็วผ่านทางเดินแคบๆ ของป่า เสียงกรีดร้องดังขึ้นจากที่ไหนไม่รู้ มันเป็นเสียงที่แหลมสูงและน่าขนลุก พวกเขารู้สึกว่าตัวเองถูกตามล่าจากบางสิ่งบางอย่างที่มองไม่เห็น เมื่อพวกเขาถึงหมู่บ้าน ทุกคนหอบหายใจและรู้สึกโล่งใจที่ได้กลับมา แต่พวกเขาไม่รู้เลยว่าพลังชั่วร้ายได้ติดตามพวกเขามาด้วยเครื่องรางที่พวกเขานำกลับมาจากป่าผีสิงนั้น เป็นสัญลักษณ์ของวิญญาณที่ไม่พอใจ และพวกเขาจะต้องเผชิญกับความน่ากลัวที่จะเกิดขึ้นในคืนต่อๆไป ผีเริ่มปรากฏตัว คืนแรกหลังจากที่จิตมะลิและสมชายกลับมาจากป่าผีสิง ทุกคนรู้สึกอ่อนล้าและหวาดกลัว แต่ก็โล่งใจที่ได้กลับถึงบ้านอย่างปลอดภัย อย่างไรก็ตาม ความรู้สึกแปลกๆ ยังคงค้างคาอยู่ในใจของพวกเขา โดยเฉพาะจิตที่รู้สึกว่ามีบางสิ่งบางอย่างผิดปกติเกิดขึ้น คืนนั้น มะลิตื่นขึ้นมากลางดึกเพราะเสียงเคาะประตูห้องนอนของเธอ มันเป็นเสียงเบาๆ แต่ก็พอทำให้เธอตื่นขึ้นมาได้เธอหันไปมองนาฬิกา เห็นว่าเป็นเวลาตีสอง เธอค่อยๆ ลุกขึ้นจากเตียงและเดินไปเปิดประตู แต่เมื่อเปิดประตูออกไป เธอกลับพบแต่ความว่างเปล่า ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลยอย่างไรก็ตาม เธอรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างยืนอยู่ตรงนั้น มันเป็นความรู้สึกที่ไม่สามารถอธิบายได้ มาลีรู้สึกขนลุกและรีบปิดประตูเธอพยายามบอกตัวเองว่าอาจจะเป็นเพียงฝันร้ายและกลับไปนอนต่อ แต่เธอไม่สามารถสลัดความรู้สึกหวาดกลัวออกไปได้ เช้าวันถัดมา จิต มาลีและสมชายมาพบกันเพื่อพูดคุยเกี่ยวกับประสบการณ์เมื่อคืน ทุกคนต่างเล่าว่าตนเองก็มีอาการแปลกๆเช่นกัน จิตฝันร้ายทุกคืน เห็นภาพของป่าผีสิงและเสียงกรีดร้องน่าสะพรึงกลัว สมชายได้ยินเสียงแปลกๆในหัวของเขา เหมือนมีใครบางคนกระซิบคำพูดที่เขาไม่เข้าใจ ส่วนมะลิก็เห็นภาพหลอนเกี่ยวกับเงาดำที่ยืนอยู่ปลายเตียงของเธอ พวกเขารู้สึกหวาดกลัวและไม่รู้ว่าควรทำอย่างไร จิตเสนอว่าพวกเขาควรไปหาผู้เฒ่าผู้แก่ของหมู่บ้านเพื่อขอคำปรึกษา ผู้เฒ่าคนหนึ่งชื่อยายเปรกเป็นคนที่มีความรู้เรื่องตำนานและเรื่องเล่าของหมู่บ้านมากที่สุด เมื่อพวกเขาไปหายายเปรกยายเปรกฟังเรื่องราวของพวกเขาด้วยความตั้งใจและสีหน้าที่เคร่งขรึม พวกเจ้าได้ปลุกวิญญาณร้ายที่สิงอยู่ในป่า ยายเปรกกล่าว วิญญาณนั้นไม่พอใจที่พวกเจ้าได้นำเครื่องรางออกมาจากที่นั่น มันตามพวกเจ้ามาและจะไม่หยุดจนกว่าพวกเจ้าจะคืนเครื่องรางกลับไปยังที่ของมัน แล้วเราจะทำอย่างไรดี ยายปริก จิตถามด้วยน้ำเสียงสั่นสะท้าน พวกเจ้าต้องนำเครื่องรางกลับไปไว้ที่เดิม ยายปริกกล่าว และท่องมนต์เพื่อปลดปล่อยวิญญาณร้ายให้ออกจากเครื่องรางนั้น มันจะเป็นการยากและอันตราย แต่เป็นวิธีเดียวที่จะหยุดวิญญาณนั้นได้ มาลียื่นเครื่องรางที่เธอนำกลับมาจากป่าให้ยายปริกดูยายปริกดูเครื่องรางนั้นอย่างละเอียดและบอกว่า วิญญาณนี้เป็นวิญญาณของนักโบราณที่ถูกสังหารอย่างโหดเหี้ยม และวิญญาณของเขาถูกสาปให้สิงอยู่ในป่าแห่งนี้ การคืนเครื่องรางและท่องมนต์จะช่วยให้วิญญาณนี้ได้รับการปลดปล่อย เพื่อนทั้งสามคนตัดสินใจว่าจะกลับไปที่ป่าผีสิงอีกครั้งในคืนนั้น พวกเขารู้สึกหวาดกลัวแต่ก็รู้ว่าพวกเขาไม่มีทางเลือกอื่นเพื่อความปลอดภัยของตนเองและหมู่บ้าน พวกเขาต้องเผชิญหน้ากับวิญญาณร้ายและทำทุกวิถีทางเพื่อคืนความสงบสุขให้กับป่าและหมู่บ้าน เผชิญหน้ากับความจริง คืนถัดมา เพื่อนทั้งสามคนจิต มาลีและสมชาย ตัดสินใจที่จะกลับไปยังป่าผีสิงอีกครั้ง พวกเขาเตรียมอุปกรณ์ที่จำเป็นและนำเครื่องรางที่มาลีเก็บมาไปด้วย ความรู้สึกหวาดกลัวและความไม่แน่นอนถาโถมเข้ามาในใจพวกเขาทุกคน แต่ก็รู้ว่าต้องเผชิญหน้ากับวิญญาณร้ายเพื่อหยุดยั้งมัน เมื่อพวกเขาเข้าไปในป่าความมืดมิดปกคลุมทุกหนแห่ง แสงจันทร์ที่อ่อนแรงส่องลงมาผ่านกิ่งไม้ใหญ่ทำให้บรรยากาศยิ่งดูน่ากลัว เสียงของป่าที่เคยคึกคักกลับเงียบสงัด มีเพียงเสียงลมพัดผ่านใบไม้ที่แห้งกรอบ ทุกย่างก้าวที่พวกเขาก้าวเข้าไปในป่า รู้สึกเหมือนมีสายตานับร้อยจ้องมอง พวกเขาเดินทางไปยังทุ่งเห็ดที่พวกเขาเคยพบเครื่องรางทุกคนต่างระมัดระวังตัวและสังเกตสภาพแวดล้อมรอบตัวอย่างละเอียด เมื่อถึงทุ่งเห็ด พวกเขาวางเครื่องรางกลับลงบนหินที่พวกเขาพบมันเป็นครั้งแรก จิตเริ่มท่องมนต์ที่ยายปริกสอนให้ เสียงมนต์สะท้อนก้องไปทั่วป่า ทันใดนั้น วิญญาณร้ายปรากฏตัวออกมาในรูปร่างของเงาดำสูงใหญ่ มันเคลื่อนไหวด้วยความเร็วที่น่ากลัวและพยายามจะขัดขวางพวกเขา เงาดำนั้นมีดวงตาสีแดงเรืองแสงที่ดูน่ากลัวอย่างยิ่ง มันคำรามด้วยเสียงที่แหลมสูงจนทำให้ทุกคนรู้สึกขนลุก จิตใช้ความกล้าหาญของเขาเป็นผู้นำและท่องมนต์ต่อไปโดยไม่หยุด แม้ว่าเงาดำนั้นจะพยายามเข้ามาใกล้และข่มขู่พวกเขาสมชายและมะลิยืนเคียงข้างจิต พยายามปกป้องเขาจากเงาดำนั้น ทั้งสามคนต้องรวมพลังกันเพื่อเผชิญหน้ากับวิญญาณร้าย เงาดำเริ่มเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆทำให้มะลิและสมชายต้องใช้ความกล้าหาญในการเผชิญหน้า พวกเขาพยายามใช้ไฟฉายส่องไปที่เงาดำเพื่อทำให้มันหยุดเคลื่อนไหว แต่ดูเหมือนไฟฉายจะไม่สามารถทำอะไรได้เลย จิตรู้ว่าพวกเขามีเวลาไม่มากเขาเร่งท่องมนต์ด้วยเสียงที่ดังกว่าเดิม มาลีและสมชายร่วมกันท่องมนต์เพื่อเสริมพลังให้กับจิตเสียงของพวกเขาก้องกังวานในป่า เงาดำหยุดเคลื่อนไหวและเริ่มหายไปทีละน้อย เมื่อเสียงมนต์ถึงจุดสูงสุด เงาดำนั้นก็หายไปอย่างสมบูรณ์ วิญญาณร้ายถูกปลดปล่อยและความสงบสุขก็กลับคืนสู่ป่า เพื่อนทั้งสามคนหอบหายใจและรู้สึกโล่งใจที่สามารถหยุดยั้งวิญญาณร้ายได้ พวกเขารู้สึกเหนื่อยล้าแต่ก็รู้สึกภูมิใจที่สามารถเผชิญหน้ากับความกลัวและปกป้องหมู่บ้านได้ พวกเขาเดินทางกลับหมู่บ้านด้วยความรู้สึกโล่งใจ และเชื่อมั่นว่าพวกเขาได้คืนความสงบสุขให้กับป่าและหมู่บ้านของพวกเขาแล้ว การต่อสู้กับวิญญาณร้าย คืนนั้นจิต มาลิก และสมชายตัดสินใจกลับไปที่ป่าผีสิงอีกครั้ง พวกเขาเตรียมพร้อมด้วยความกล้าหาญและความหวาดกลัวในใจ การตัดสินใจครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่พวกเขารู้ว่าหากไม่คืนเครื่องรางและปลดปล่อยวิญญาณร้ายให้ได้ วิญญาณนั้นจะไม่หยุดตามล่าพวกเขาและชาวบ้าน เมื่อพวกเขาเข้าไปในป่าความมืดมิดปกคลุมทุกหนแห่ง แสงจันทร์ที่อ่อนแรงส่องลงมาผ่านกิ่งไม้ใหญ่ทำให้บรรยากาศยิ่งดูน่ากลัว เสียงของป่าที่เคยคึกคักกลับเงียบสงัด มีเพียงเสียงลมพัดผ่านใบไม้ที่แห้งกรอบ เสียงสุนัขเห่าหอนในหมู่บ้านที่ไกลออกไปเป็นสิ่งเดียวที่ทำให้รู้สึกว่าพวกเขาไม่ได้อยู่ลำพัง ทุกย่างก้าวที่พวกเขาก้าวเข้าไปในป่า รู้สึกเหมือนมีสายตานับร้อยจ้องมอง พวกเขาเดินทางไปยังทุ่งเห็ดที่พวกเขาเคยพบเครื่องรางทุกคนต่างระมัดระวังตัวและสังเกตสภาพแวดล้อมรอบตัวอย่างละเอียด เมื่อถึงทุ่งเห็ด พวกเขาวางเครื่องรางกลับลงบนหินที่พวกเขาพบมันเป็นครั้งแรกทันใดนั้น อากาศรอบๆเปลี่ยนแปลงไปทันที ลมเริ่มพัดแรงและหนาวเย็นเสียงใบไม้สั่นไหวราวกับมีเสียงกระซิบจากที่ไหนสักแห่ง จิตเริ่มท่องมนต์ที่แยบริกสอนให้เสียงมนต์สะท้อนก้องไปทั่วป่า ทันใดนั้น วิญญาณร้ายปรากฏตัวออกมาในรูปร่างของเงาดำสูงใหญ่ มันเคลื่อนไหวด้วยความเร็วที่น่ากลัวและพยายามจะขัดขวางพวกเขา เงาดำนั้นมีดวงตาสีแดงเรืองแสงที่ดูน่ากลัวอย่างยิ่ง มันคำรามด้วยเสียงที่แหลมสูงจนทำให้ทุกคนรู้สึกขนลุก จิตใช้ความกล้าหาญของเขาเป็นผู้นำและท่องมนต์ต่อไปโดยไม่หยุด แม้ว่าเงาดำนั้นจะพยายามเข้ามาใกล้และข่มขู่พวกเขาสมชายและมะลิยืนเคียงข้างจิต พยายามปกป้องเขาจากเงาดำนั้น ทั้งสามคนต้องรวมพลังกันเพื่อเผชิญหน้ากับวิญญาณร้าย เงาดำพยายามข่มขู่และทำให้พวกเขาหวาดกลัว มันเคลื่อนไหวรวดเร็วและพยายามโจมตีพวกเขาสมชายใช้ไฟฉายส่องไปที่เงาดำเพื่อทำให้มันหยุดเคลื่อนไหว แต่มันกลับไม่เป็นผล เงาดำยังคงเข้ามาใกล้และข่มขู่พวกเขา จิตรู้ว่าพวกเขามีเวลาไม่มากเขาเร่งท่องมนต์ด้วยเสียงที่ดังกว่าเดิม มาลีและสมชายร่วมกันท่องมนต์เพื่อเสริมพลังให้กับจิตเสียงของพวกเขาก้องกังวานในป่า เงาดำหยุดเคลื่อนไหวและเริ่มหายไปทีละน้อย เมื่อเสียงมนต์ถึงจุดสูงสุด เงาดำนั้นก็หายไปอย่างสมบูรณ์ วิญญาณร้ายถูกปลดปล่อยและความสงบสุขก็กลับคืนสู่ป่า เพื่อนทั้งสามคนหอบหายใจและรู้สึกโล่งใจที่สามารถหยุดยั้งวิญญาณร้ายได้ พวกเขารู้สึกเหนื่อยล้าแต่ก็รู้สึกภูมิใจที่สามารถเผชิญหน้ากับความกลัวและปกป้องหมู่บ้านได้ พวกเขาเดินทางกลับหมู่บ้านด้วยความรู้สึกโล่งใจ และเชื่อมั่นว่าพวกเขาได้คืนความสงบสุขให้กับป่าและหมู่บ้านของพวกเขาแล้ว บทสรุปที่ไม่คาดฝัน รุ่งเช้าวันถัดมา เพื่อนทั้งสามคน จิตมาลีและสมชาย กลับถึงหมู่บ้านด้วยความรู้สึกโล่งใจ และภูมิใจที่สามารถปลดปล่อยวิญญาณร้ายได้พวกเขาเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ยายปริกและชาวบ้านฟังทุกคนต่างดีใจ และขอบคุณที่พวกเขาได้คืนความสงบสุขให้กับหมู่บ้าน อย่างไรก็ตาม ความสงบสุขที่กลับคืนมาไม่ได้อยู่ยาวนานนัก คืนนั้นเอง มาลิตื่นขึ้นมาเพราะฝันร้ายอีกครั้ง เธอเห็นภาพของเงาดำที่กลับมาและเสียงกรีดร้องที่น่ากลัวเธอตื่นขึ้นมาพร้อมกับเหงื่อท่วมตัว และความรู้สึกว่ามีบางอย่างยังไม่ถูกต้อง เช้าวันถัดมา มาลิเล่าเรื่องฝันร้ายให้จิตและสมชายฟัง ทั้งสองคนก็พบว่าตนเองก็มีฝันร้ายเช่นเดียวกัน พวกเขาเริ่มสงสัยว่าบางสิ่งบางอย่างยังคงค้างคา และไม่ได้รับการแก้ไขอย่างสมบูรณ์ เพื่อนทั้งสามคนตัดสินใจกลับไปหายายปริกอีกครั้ง เพื่อขอคำปรึกษา ยายปริกฟังเรื่องราวของพวกเขาด้วยความเคร่งเครียด และบอกว่า บางทีพวกเจ้าอาจจะปลดปล่อยวิญญาณร้ายนั้น แต่ยังมีบางสิ่งบางอย่างที่ยังคงผูกพันอยู่กับพวกเจ้า ยายปริกสอนพวกเขาถึงพิธีกรรมเพิ่มเติมที่ต้องทำเพื่อให้วิญญาณร้ายนั้นได้รับการปลดปล่อยอย่างสมบูรณ์ พวกเขาต้องกลับไปที่ป่าอีกครั้ง และทำพิธีกรรมที่ซับซ้อนมากขึ้น รวมถึงการบูชาด้วยเครื่องบูชาเพื่อขอขมา และให้วิญญาณนั้นได้พักผ่อนอย่างสงบ คืนนั้น เพื่อนทั้งสามคนกลับไปที่ป่าอีกครั้ง แม้ว่าความหวาดกลัวจะยังคงมีอยู่ แต่พวกเขามีความตั้งใจแน่วแน่ที่จะทำให้เรื่องนี้สิ้นสุดลงอย่างแท้จริง พวกเขานำเครื่องบูชาและทำพิธีกรรมตามที่ยายปริกสอนทุกขั้นตอนถูกทำอย่างละเอียดและเต็มไปด้วยความเคารพ ในขณะที่พวกเขาทำพิธีเสียงลมเริ่มสงบลง และบรรยากาศในป่าก็เปลี่ยนไป ความรู้สึกหนักอึ้งที่เคยมีหายไป เงาดำที่เคยปรากฏตัวก็ไม่กลับมาอีก เมื่อพิธีกรรมเสร็จสิ้น พวกเขารู้สึกเหมือนกับว่าพลังงานที่ไม่ดีทั้งหมดได้ถูกปลดปล่อยไป ความสงบสุขที่แท้จริงกลับคืนมาในป่าและในใจของพวกเขา เพื่อนทั้งสามคนกลับมาหมู่บ้าน พร้อมกับความรู้สึกโล่งใจและความสุข ทุกคนในหมู่บ้านต่างดีใจและขอบคุณพวกเขา ความสงบสุขกลับคืนสู่หมู่บ้านอย่างสมบูรณ์ และวิญญาณร้ายที่เคยคุกคามพวกเขาก็ได้รับการปลดปล่อยอย่างแท้จริง ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา หมู่บ้านและป่าใหญ่ก็กลับมาเป็นสถานที่ที่สงบสุขและปลอดภัย เรื่องราวของจิต มะลิและสมชาย กลายเป็นตำนานที่เล่าขานต่อกันในหมู่บ้าน เพื่อเตือนใจถึงความกล้าหาญและความสามัคคีของพวกเขาที่สามารถเผชิญหน้ากับความกลัว และปกป้องหมู่บ้านได้